ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้แม่น้องแก้มพาทุกคนมาเล่นอยู่คอกหมูค่ะ เบิ่งหมูน้อยเพิ่นกินหยังเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยแม่น้องแก้มก็จะทำการเลี้ยงหมูนะ คือจะเอาอาหารใส่ตรงนี้ แล้วก็ขนไปเลี้ยง จะพามาจอบเบิ่ง หมูน้อยพากันไปเล่นไสเบิด อ๋อ นี่เพิ่นเนาะ นั่งอยู่กับแม่เพิ่น บ่ทันฮอดเวลาให้นมนะคะ แม่เพิ่นก็บ่ให้กินเลยค่ะ นอนทับไว้ ลูกหมูรุ่นนี้นะคะ คือแบบว่าตอนแรกออกมาตัวน้อยแรง แม่น้องแก้มเพิ่งฉีดธาตุเหล็กไปให้นะคะ เพราะว่าเพิ่นตัวน้อยแรงแล้วก็เป็นแบบจ่อยๆนะคะ เป็นแบบจ่อยๆ เพราะว่าเพิ่นจะเป็น เขาเอิ้นว่าหมูพันธุ์เหมยซานเนาะ มันจะบ่ตัน เนี่ย ถ้าพันธุ์แคะมาแล้ว อย่างหมูแคะผสมปลาแบบนี้เลยค่ะ ขาสั้นๆ หน้าสั้นๆ อ้วนๆแหน่จักหน่อยนะคะ ไปแล้ว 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 พู้ย แล่นเร็วแรงค่ะ พู้น พู้น แล่นเร็วแรง เด็กน้อยหมู่นี้ ขอบคุณทางห้าล้านดวงใจนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแก้มนะคะ บ้านแม่น้องแก้มเนี่ยก็เลี้ยงหมูป่าหมูดำเป็นอาชีพนะคะ ก็เลยอยากจะถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะคะ การเลี้ยงหมูแบบง่ายๆบ้านๆเราเนาะ เลี้ยงแบบบ้านๆเลยค่ะ คนเด็กน้อยบางคนกำลังแล่นเล่นอยู่พู้นนะคะ เลี้ยงใส่กันไปเลยค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะแม่ติ๊ก <coughs> ขอบคุณหลายๆเลยค่ะสำหรับเลิฟแรกจากแม่ติ๊กนะคะ ที่มาฝากมาตอนน้องแก้มนะคะ แม่ติ๊กสบายดีนะคะ บ่ได้พ้อหน้ากันโดนเลยนะคะแม่ติ๊ก เพราะว่าหนูบ่ค่อยมีเวลานะคะ <coughs> งานหลายแรงค่ะแม่ติ๊ก แม่นี่ก็หมูแคะนะคะ ผสมปลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเลิฟจากแม่ติ๊กนะคะ อันนี้กำลังคลอดได้สามมื้อจ้ะแม่นี่ กำลังคลอดได้สามมื้อ เพิ่นได้ลูกทั้งหมดสิบโต แม่ติ๊กบอกว่าสบายดีจ้า ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ไลฟ์ไผก็บ่ได้ไปเลยนะคะ ไลฟ์แม่น้องเลหยังก็บ่ได้ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้ง ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะแม่ติ๊กว่าไม่ได้ไลฟ์เลย วิ่งไลฟ์สดเพื่อนก็ไม่ได้วิ่งเหมือนกันกับหนูเลยค่ะ งานหลายนะคะ ปีนี้งานหลายค่ะ หนูเลยบ่ว่างเลย จากแต่ก่อนไปขายของอยู่ตลาดก็บ่ได้ไปแล้วนะคะแม่ติ๊ก สวัสดีค่ะ น้องกวาง สวัสดีค่ะแม่ชูศรี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องกวาง ขอบคุณแม่ชูศรี แล้วก็ขอบคุณทั้ง สี่สิบแปด ล้านดวงใจเลยค่ะ ที่เขามาเป็นกำลังใจให้แม่น้องแก้มนะคะ พามาเมืองการเลี้ยงหมูป่าหมูดำ มันก็จะมีรวมหมดเลยค่ะ ทั้งหมูป่าหมูดำหมูแคะ <laughs> นี่ลูกหมูเพิ่นกำลังมา น้องกวางบอกว่า สวัสดีค่ะแม่ติ๊ก ขอบคุณทุกเลิฟทุกกำลังใจเลยนะคะ เพิ่นนึกว่าแต่แม่จะเอาหัวอาหารให้กินเลยนะ <laughs> เอ้ย ช่วงนี้หมูอยู่คอกแม่น้องแก้มก็คลอดลูกพร้อมๆกันนะคะ ประมาณสิบกว่าแม่ค่ะก็จะมีลูกหมูที่อยู่ในคอกนี่ประมาณร้อยกว่าโตนะคะร้อยกว่าโตเนาะก็จะมีหลายรุ่นไล่เลี่ยกันนะคะ ประมาณนี้แหละค่ะรุ่นกำลังพอจับก็มีนะคะ แม่น้องแก้มก็จับออกไปบ้างนะคะ อันนี้แคะเลยค่ะหมูแคะมันจะหน้าสั่นๆมีลายขาวทั้งหลัง หมูป่าเผือกเนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นหมูป่าเผือกสวยนะคะนี่ลายป่าเผือก แม่ติ๊กขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องกวางแม่ชุดสีนะคะ ขอบคุณสติกเกอร์กำลังใจค่ะ แม่ติ๊กว่าน้องกวางดีจ้านะคะ ขอบคุณทุกเลิฟเลยค่ะ อ๋อขอบคุณนะคะ ที่เอาน้องวินมาเป็นกำลังใจให้อีกหลังหนึ่งค่ะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ แม่น้องแก้ม ขอบคุณนะคะ น้องวิน น้องวินก็สวัสดีค่ะ แม่ติ๊ก ขอบคุณทุกเลิฟหลายๆเลยค่ะ แม่นี่บ่แม่นเพิ่นเอาลูกกินนมหรือเปล่าท่านเอาให้กิน เสียง เสียง เสียงเพิ่นมาหาเสียงนะคะ แม่ก็เลยปิดไมค์ไว้แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาตปิดไมค์แป๊บหนึ่งนะคะ เสียงเพิ่นไปแล้ว <laughs> น้องกวางก็ให้สติกเกอร์กำลังใจมานะคะ ขอบคุณสติกเกอร์กำลังใจจากน้องวินค่ะแม่ติว่าน้องวินดีจ้ะเด็กน้อยเพิ่นแล่นมาล่ะเพิ่นจะมาหาแม่เพิ่นเด้ค่ะ เพิ่นจะเก่งนะคะ เพิ่นจำได้ว่าแม่เพิ่นอยู่คอกใดอะเพิ่นจะแล่นมาหา อันนี้อีกแม่หนึ่ง อันนี้แม่แกะ สวัสดีค่ะ พี่ปิงกี้ใช่เปล่าเพิ่นว่านะคะ จากไม่ไหวแล้ว อ๋อ ขออนุญาตนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณทาง ร้อยสิบหก ล้านดวงใจเลยค่ะ ที่มาเมื่อย่างเล่นอยู่คอกหมูกับแม่น้องแก้มในมื้อนี้นะคะ เด็กน้อยเพิ่นกำลังมา เพราะว่าฮอดเวลากิน ฮอดเวลา จ้า ยินดีที่ได้รู้จักจ้า ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้บ้านแม่น้องแก้มมาเลี้ยงหมูนำกันเด้อ พี่ผมชื่อต๋อนะจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ มาเบิ่งหมูน้อยอยู่คอกแม่น้องแก้ม แม่นี่เพิ่นก็มีลูกเหมือนกันนะคะ มีแบบมีลูกทุกคอกเลยค่ะ อา นี่ อันนี้ลูกน้อยเพิ่น แม่นี่เป็นแม่สาวได้ลูกแค่ห้าโตนะคะ ได้ห้าโตก็ใหญ่แล้วนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟเลยนะคะ อุ๊ย เฮ็ดหยังกันพุ่น พุ่น พุ่น ไม่ <laughs> พาเบิ่งมวยคู่เอก อ้าว แล่นชนน้องอีก นี่ปลาเผือก มีอยู่ในคอกมีแค่สองโตนะคะ หมูป่าเผือก สวัสดีค่ะ โชคชัยชาแนล ขอบคุณนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ เป็นจั่งใดเฮ็ดเวียกแล้วล่ะบ่ทางนั้น เป็นตาม่วนแท้ ม่วนม่วนอยู่ค่ะปีนี้ <laughs> ปีนี้เป็นตาม่วนอยู่ เด็กน้อยกำลังมา คือน้องแก้มเลิกเรียนแล้วกำลังเตรียมตัวเลี้ยงหมูนะคะ แม่ก็เลยพาย่างเล่นอยู่คอกหมู เดี๋ยวประมาณวันวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวหนูจะไปอันนั้นรวบรวมหมูให้เป็นวันจันทร์ อันนี้เด็กน้อยเพิ่นท่ากินหัวอาหาร พอดีแม่นั่นบ่ทันเอาหัวอาหารมาให้เพิ่น ไปไสล่ะ จะมาบ่ จะกล้าบ่เนี่ย จะกล้ามากินบ่ <laughs> ย้านแล้วย้านแล้ว มาแล้ว คือแบบเพิ่นรู้กลิ่นเลยนะ กลิ่นหัวอาหาร แต่ว่ารุ่นนี้ก็แม่น้องแก้มก็จะจับออกเบิดแล้วนะคะ น่าจะได้แล้วนะคะ อ้าว ๆ มีการชนกันอีก <laughs> การชนกันอีก สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้ง ร้อยสี่สิบ ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณนะคะที่มาส่งเลิฟส่งกำลังใจให้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ Hello my friend Thank you my friend พามาเบิ่งหมูน้อยค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวแหน่ ลูกหมูเพิ่นก็ เอาเฟืองน่ะค่ะให้เพิ่นนอนแทน เพิ่นก็ได้ซน ซนเฟืองเนาะ จับให้ดูหน่อยได้ไหมคะ ไม่ได้ ได้ไม่เป็นไร จับยากเดะค่ะ จับยากอยู่ <laughs> เพราะหยัง ที่ เพิ่น เพิ่นจะตื่น ฮะ จับไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหมูม่วนนี้แม่น้องแก้มบ่ได้เล่นนำน่ะค่ะ มันก็เลยบ่เชื่อง แต่ว่าเราได้เล่นนำน่ะ พอดีว่าบ้านหนูก็เลี้ยงเหมือนกันค่ะ ถ้าแบบว่าเล่นนำอะมันจะจับได้ แต่ว่าอันนี้คือแม่น้องแก้มมาให้แต่อาหาร มาให้แต่อาหารซื่อซื่อน่ะค่ะ แล้วก็กลับบ้านจั่งซี้นะคะ บ่ได้มาเล่นนำเพิ่น เราก็จับบ่ได้ประมาณนั้นน่ะค่ะ ถ้าเราว่าได้มาเล่นนำจั่งซี้ก็จับได้อยู่ น้องแก้มเฮ็ดหมู หมูตื่น แม่นค่ะ เป็นหมูป่า มันก็จะมีหมูป่า หมูแคระรวมกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทั้ง หนึ่งร้อยล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่นค่ะ เป็นหมูป่า แต่ว่ามึงเพิ่นเพิ่นรอกินอาหารอยู่ใต้รถ มันจะมีแบบว่าปลาลูกผสมนะคะ แต่นี่มันจะเป็นปลาเผือก มันจะเป็นแบบนี้ บ่ทันงามปานใด แล้วก็จะมีเป็นหมูแคระจั่งซี้ค่ะ ส่วนมากแม่จะเลี้ยงเป็นหมูแคระมากกว่า แต่ว่าใช้พ่อป่าผสมเอานะคะ จั่งซี้ เป็นแม่แคระ คอกนี้จะใส่เป็นแม่แคระ แต่ว่าหมูป่า อ๋อ เพิ่นนอนให้ลูกกินนมแล้ว ฮอดเวลาแล้ว ฮอดเวลากินนมเพิ่นแล้ว อันคือรุ่นนี้น่ะ โตเพิ่นน้อยแรงเลยค่ะ ตอนคลอดออกมาแบบน้อยน้อยแล้วก็ผอม แม่ก็เลยให้ธาตุเหล็กไปแล้วก็เสริมให้กินหัวอาหาร ตัวน้อยน้อยจั่งซี้กินหัวอาหารเป็นแล้วเด้อค่ะนี่ เพิ่นก็เลยเริ่ม เอิ้นว่าหมู่เหลื่อมขึ้นมาแหน่จักหน่อยนะคะ ก็เหลื่อมขึ้นมาแล้ว
อยู่นี่
คือตอนนี้เพิ่นให้ลูกกินนมนะ เหมือนกับจะเอิ้นลูกกินนมแบบทุกทุกคอกเลยก็ว่าได้นะคะ เดี๋ยวให้แม่น้องแก้มพาไปจอบเบิ่งทางนี้แม่นบ่ เหมือนกับได้ยินเสียงเอิ้นลูกกินนมอะ อ๋อ คอกนี้บ่แม่น คอกนี้บ่ทันให้กิน น่าจะเป็นอีกคอก คอกฝั่งนี้ คอกฝั่งนี้
นี่
คอกนี้ เสียงแนวนี้
นั่นนั่น
โอ๊ยแม่
ของไหนก็แม่น
นะคะ นอนเอิ้นลูกกินนม
แม่ของไหนก็แม่น ของไหนก็แม่น
คือ ขอบคุณค่ะ น่ารักจัง
แม่
ขอบคุณนะคะพี่ ที่มาเป็นกำลังใจให้ ให้คอกใดแม่ คอกนี้เป็นแม่สาวนะคะ ลูกเพิ่นได้สามตัวค่ะ ได้บ่หลายเด้อค่ะคอกนี้ได้สามตัว
ก็สีสวยมาก
แต่ว่าได้สีเป็นตาเผือกอะ บ่ สงสัยพ่อเพิ่นน่ะเป็นเผือก
สีสวย
สีสวย น้องแกะ น้องแพรบอกว่าสีสวยนะคะ แม่ แม่นี่ ส่วนมากเพิ่นจะให้กินพร้อมๆกัน พอน้องแก้มเลี้ยงหมูแล้ว
หมูมันหยาหน้าหมูมันมากัดกิน
อืม อ่า อันนี้ลูกตัวอื่นนะนี่ค่ะ แล่นมา แล่นมากิน เดี๋ยวฮอดเวลาเลี้ยงหมูแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งพ่อน้องแก้มเลี้ยงหมูนำกันนะคะ อาหาร คือเรา เราต้องผสมสองกระบะแล้วนะคะ เพราะว่า เดี๋ยวจะบ่อิ่มนะคะ เด็กน้อยอยู่ใต้รถ สงสัยไปถ่ากินเนื้อ เอาของคน ของคนใหม่พอ นี่คืออาหารของเรานะคะ ขอบคุณนะคะ น้องกวาง ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ น้องแพรเอาเนื้อตักมาเนี่ยลูก ย่างไปทางหลังไปเอาเนื้อตักมาแล้ว เพิ่นได้กินอาหารเพิ่นก็เริ่มโวยวายแล้วเด้อค่ะนี่ เริ่มฮ้องโวยวายแล้ว อยากได้หมูสามตัวนี่ครับ งามดี ลูกหมูน้อยสามตัวนั่นบ่คะ รอ รออีกโดนค่ะพี่สุภ สุภาฟาร์มนะคะ ขอบ อันนั้นต้องรอให้แบบว่าหย่านมเพิ่นเด้อค่ะ จั่งจะ เอาไปเลี้ยงได้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ แม่น้องแก้มก็ต้องขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่สุภาฟาร์ม ถ้าสนใจตัวใดก็ทักทายเข้ามาหาแม่น้องแก้มในเพจได้เด้อค่ะ หรือภาวิดาฟาร์ม ภาวิดาฟาร์มก็ได้นะคะ นะ อีกจักเดือนพุ่นน่ะ ก็น่าจะถ้าพี่จะเอาไปเลี้ยงเดี๋ยวหนูเบิ่งให้ก่อนว่าตัวแม่หรือตัวผู้ เดี๋ยวหนูเบิ่งก่อนว่าเป็นตัวแม่หรือตัว บ่ทันรู้เลยว่าตัวแม่หรือตัวผู้ อันนี้เพิ่งอายุได้อาทิตย์เดียวเลยค่ะ เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้ว น่าจะตัวแม่ ตัวเผือกตัวแม่ทั้งสองและตัวลายปานนั่นตัวผู้ค่ะ จ้า เดี๋ยวทักเข้ามาในภาวิดาฟาร์มนะคะ เดี๋ยวแม่น้องแก้ม จั่งค่อยเว้ากันนะคะ คุยกัน เดี๋ยวแม่น้องแก้มขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวจะเลี้ยงหมูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสียงเพิ่นจะดัง เพิ่นหิวข้าวแล้วเสียงดัง
เวียนเดี๋ยวที่
จ้า สวัสดีค่ะ บ่ได้